ปรากฏว่า อยู่ในยุคสงครามโลกครั้งที่สอง ยุคสงครามโลกครั้งที่สองเนี่ยมันตกอยู่ในยุคของรัฐบาล จอมพลป จอมพลปพิบูลสงคราม จอมพลปเนี่ย ตัดสินใจเนี่ย ร่วมกับกองทัพญี่ปุ่น นะฮะในสมัยนั้น อันประกาศเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่นแล้วต่อมาก็เลยประกาศสงครามกับ สหราชอาณาจักรก็คืออังกฤษกับอเมริกา พอประกาศเป็นทางการเนี่ยว่าจะต่อสู้กับ อังกฤษกับอเมริกาแล้วเนี่ยรัฐบาลไทยก็เรียกตัวคนไทยซึ่งกลัวว่าจะมีผลกระทบต่อสงคราม ให้กลับมาคนไทยในสองประเทศนี้คนไทยที่อยู่อังกฤษกับอเมริกา ให้กลับ ด้วยการขู่ว่าถ้าคนไหนไม่ให้ไม่กลับเนี่ยนะ ก็จะถูกถอดสัญชาติ
ครับ
มีอย่างนี้เลยเกิดประเทศนี้เป็นคนไทยแต่ว่าถอดสัญชาติได้
ครับ อืม
ก็มีประเทศไทยเท่านั้นนะ
อืม
ปรากฏคนไทยจำนวนหนึ่งกลับนะกลับ แต่อีกจำนวนหนึ่งเนี่ยเลือกที่จะไม่กลับ เลือกที่จะไม่กลับแล้วไม่เพียงแต่เลือกไม่กลับ ยัง ยังก่อตั้งเนี่ยขบวนการต่อต้านญี่ปุ่นทั้งในประเทศทั้งนอกประเทศเนี่ยนะฮะในนามของขบวนการเสรีไทย นะครับ ในประเทศไทยก็มีท่านปรีดีพนมยงค์เนี่ยผู้สำเร็จราชการแทนเนี่ย เป็นเป็นหัวหน้านะฮะในอเมริกาก็มีหม่อมเสนี ในส่วนของประเทศอังกฤษเนี่ยนะฮะปรากฏว่า เอกอัครราชทูตไทยเนี่ย ยอมเดินทางกลับประเทศตามคำสั่งของรัฐบาลจอมพลป นะครับ ส่วนอาจารย์ป๋วยกับคนไทยจำนวนหนึ่งนอกจากไม่ยอมกลับแล้วนะ ได้ร่วมกันก่อตั้งคณะเสรีไทยขึ้นในประเทศอังกฤษแล้วก็ไม่ใช่แค่นั้นนะ ในทางปฏิบัติเนี่ย พอก่อตั้งเสร็จก็ ประกาศเลยไม่ยอมอยู่ใต้อาณัติรัฐบาลรัฐบาลไทย ที่ยอมเป็นพันธมิตรกับ ญี่ปุ่นโทษทีนะลิ้นลิ้นแข็งอีกนิดนึง
ครับครับ
มาผมเกรงใจผู้ฟังแล้วอย่าง สภาพร่างกายที่มันไม่ <laughs> ไม่ค่อยเอื้อเท่าไหร่
เสียงเสียงดังฟังชัดคุณอาคมครับ
อ่า
ครับ
มันมีอาการลิ้นแข็งเป็นระยะระยะยิ่งถ้าอดนอน
ฟังฟัง ครับถ้า ครับ
เมื่อคืนผมเป็นแอสมาอยู่ๆก็หายใจไม่ออกก็ตื่นขึ้นมา ปรากฏว่าหลับไปได้แค่สามชั่วโมงตื่นขึ้นมาหอบเฮ้อเฮ้อก็ไม่หลับอีกเลย
ครับ
พออดนอนเมื่อไหร่อาการลิ้นแข็งเงี้ยจะจะจะเป็น
อืม
อยู่เสมอ
ครับ
ก็ก็ขอโทษท่านผู้ฟังทุกคนนะนะฮะ
ครับ
เกรงใจนะ
<laughs> คุณอาคมถ้าจังหวะไหนจะต้องการพักยาวหน่อยก็บอกได้นะครับผมจะได้ คั่นตรงกลางให้ครับ
ครับก็คือ สรุปแล้ว อาจารย์ป๋วยเนี่ยขณะที่อยู่ที่อังกฤษเนี่ยได้ทุนก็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 ไม่ไม่เป็นอันเรียนนะฮะ นะฮะก็ ก่อตั้ง กระบวนการจัดจัดตั้ง เสรีไทยเนี่ย ขึ้นมาแล้วก็ประกาศไม่ยอมอยู่ใต้อานัตรัฐบาลที่ยอมเป็นพันธมิตรกับญี่ปุ่น เสรีไทยที่ อาจารย์ป๋วยก่อตั้งขึ้นเนี่ยนะ ทุกคนจำนวนสามสิบหกคนเนี่ยสมัครเข้าเป็นกองทัพในกองทัพอังกฤษเนี่ยสมัครเป็นทหารเลย สมัครเป็นทหารเข้าร่วมรบกับ กองทัพอังกฤษเลย นี่สอให้เห็นถึงความรักชาติไทยอย่างเข้มข้น แม้จะเป็น คนไทยเชื้อสายจีน อาจารย์ป๋วยนี่เชื้อสายจีนเต็มตัวเนี่ยเหมือนผมเนี่ย
ครับ
แต่ว่าเราเกิดเมืองไทยแล้วเราสำนึกเนี่ยถึงแผ่นดินไทย คือมีหลักคิดที่ว่าข้าวเม็ดหนึ่งเนี่ย สำหรับประเทศจีนเนี่ยเราก็ไม่ไม่ได้เคยตกถึงท้อง เราเติบโตขึ้นมาในประเทศไทยเนี่ยก็ ตั้งแต่เด็กจนโตเนี่ย ก็มีแผ่นดินไทยเนี่ย นะที่เราอยู่ แล้วก็เติบใหญ่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นในจิตสำนึกต่างๆเนี่ย ก็คงจะ เหมือนเหมือนเนี่ยอาจารย์ป๋วยเนี่ยแหละนะ
อืม
ในความที่รักชาติไทยแต่ว่าท่านถูกตบประมาทครั้งหนึ่งนะ
ครับ
ในกรณีหกตุลาหนึ่งเก้าไปเรียกท่านว่าเจ๊กบฏ
อืม
จำเอาไว้นะ ท่านสมัครเข้าไปเป็นทหารในกองทัพอังกฤษนี่ เสรีไทยกลุ่มนี้นะ มีชื่อเรียกว่าช้างเผือกนะ White Elephant นะ
อืม
อาจารย์ป๋วยได้รับยศอะไรวะเพราะท่านจบเอ่อเป็นนักเรียนดีเด่น ได้ร้อยตรี
ครับ
<laughs> ได้ร้อยตรีแห่งกองทัพบกอังกฤษนะแน่
ครับ
ก็โก้นะ
ครับ
แต่ว่าแต่ว่าในเรื่องของขบวนการเสรีไทยเนี่ย ท่านมีชื่อย่อเอ้ยไม่ชื่อมีชื่อ มีนามแฝงนะเรียกว่านามแฝงน่าจะ น่าจะใกล้เคียงกว่าท่านชื่อในเข้มเย็นยิ่ง
อืม
แต่ว่าดีชื่อรูทนะฮะ อาจารย์ป๋วยไม่ให้สมัคร เป็นทหารกองทัพอังกฤษแบบชนิด เอ่อ ประดับเกียรติหรือว่าโกโก้อย่างนั้นนะ ท่านได้เรือลงเรือบรรทุกเนี่ยทหารเนี่ยจากลิเวอร์พูลเนี่ย ไปประเทศอินเดียเพื่อที่จะไป ไปฝึกหลักสูตรการรบแบบกองโจร นะครับ และอาจารย์ป๋วยเนี่ยก็ถูกส่งมานะถูกส่งมา ให้ลอบเข้าประเทศไทยเนี่ย มาจัดตั้งกระบวนการต่อต้านญี่ปุ่นตรงนี้เราผ่านไปนิดหนึ่ง สุดท้ายที่สำคัญคือท่านมา กว่าจะ เข้าสู่ประเทศไทยได้ใช้เวลาสาม บินมาสามครั้งนะครับ ทีแรกมาทางเรือปรากฏไม่มีภาคพื้นดินไม่มีใครมารับอ้าวต้องกลับอินเดียใหม่ ส่งมาจะกระโดดร่มก็ปรากฏว่าไม่มีสัญญาณภาคพื้นดิน ว่าใครจะมารับก็ต้องกลับไปตั้งหลักใหม่แล้วก็กลับมาอีกที นะฮะ ทีนี้ครั้งที่สามเนี่ยเครื่องบินก็มาเพื่อจะปฏิบัติจุดเดิมเนี่ย ก็กระโดดร่มเลย ลงที่จังหวัดชัยนาท
อืม
เสรีไทยเนี่ย ที่ถูกส่งมานอกจากมีอาจารย์ป๋วยแล้วมีคนไทยอีกสองคนร่วมเดินทางมา แต่ว่าความโชคร้ายของอาจารย์ป๋วยกระโดดลงมาถึงพบ ถูกเจ้าหน้าที่กับชาวบ้านเนี่ยจับ จับและตั้งข้อหาท่านเนี่ยนะว่าเป็นคนทรยศ ต่อชาติและทำการโจรกรรม ถูกซ้อมนะถูกซ้อมนะ แล้วก็ ถูกผลักเข้าสู่ไอ้กอกอหนามเนี่ย โดยมีเจ้าหน้าที่เอาปืนจ่อข้างหลัง ถูกเอามาล่ามโซ่ไว้ที่หน้าศาลากลางหน้าศาลาวัดเนี่ยวังน้ำขาว อำเภอวัดสิงห์อยู่หลายวัน ถึงจะถูกส่งเข้า กรุงเทพนะ เข้ามาที่สันติบาล นะ แต่ว่าได้รับ การช่วยเหลือจากตำรวจสันติบาลในสายของ เสรีไทย ในเมืองไทยถึงได้เจอท่านปรีดีพนมยงค์ นะฮะจากนั้นเนี่ยก็เลยทำให้มีการสื่อสารวิทยุไปยังกองทัพอังกฤษที่อินเดียได้ อาจารย์ป๋วยเนี่ยเข้ามาเนี่ยปฏิบัติการในแผ่นดินไทยเนี่ยนะ ในการที่เป็นตัวเชื่อมต่อกับกองทัพอังกฤษนะฮะ สิ่งหนึ่งที่อาจารย์ป๋วยเนี่ย ทำเป็นคุณูปการเนี่ย ให้กับพี่น้องประชาชนแล้วก็ให้กับ พวกเจ้าเนี่ยนะ
ครับ
ก็คือเงื่อนไขหนึ่งให้อังกฤษเนี่ย มาทิ้งระเบิดอาจารย์ป๋วยเป็นคนแจ้งพิกัดนะ
อืม
ตำแหน่งมาทิ้ง โดยมีขอให้อังกฤษละเว้นบรมมหาราชวังทุกแห่งและที่สำคัญต่างๆนะฮะ
อืม
ท่านยังไงก็ยังคิดถึงเนี่ยในส่วนเสียหายไม่ให้เกิดขึ้นกับ ประเทศชาตินะฮะ
ครับ
พอปลายปลายสงครามเนี่ยท่าทางว่าทาง ทางอังกฤษอเมริกาเนี่ย ท่าทางจะชนะนะฮะ ท่านปรีดีก็ส่งดร.ป๋วยก็ก็ต้องให้ให้ข้อมูลอีกนิดนึง ท่านปรีดีเนี่ยมีอายุมากกว่าอาจารย์ป๋วยเนี่ยสิบหกปีนะ
อืม
เพราะฉะนั้นตอนนั้นอาจารย์ป๋วยนี่สำเร็จการศึกษาปริญญาเอกแล้ว อาจารย์ป๋วยเพิ่งจะจบปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับหนึ่ง ถูกไหม
ครับ
เพราะฉะนั้นท่านปรีดีส่งท่านป๋วยนี่ถือว่าเป็นการใช้คนถูก คนแล้วนะ เพราะว่า อาจารย์ป๋วยนี่ก็ถือได้เป็นตัวแทนของกองทัพอังกฤษใช่ไหม
ครับ
ส่งให้ไปเจรจารัฐบาลอังกฤษเนี่ยให้ยอมรับ ว่าขบวนการเสรีไทยนี่ เป็นรัฐบาลอันชอบธรรมของไทย คือพูดง่ายๆจะให้รัฐบาล จอมพลปนี่ถือเป็นโมฆะ ถูกไหมเพื่อให้รอดพ้นนี่จากการเป็นประเทศคู่แพ้แพ้สงคราม นะฮะ สงครามโลกเตะนะ อาจารย์ป๋วยได้รับยศเนี่ยเป็นพันตรีนะแห่งกองทัพบกอังกฤษนะ
ครับ
นะนี่นี่คือเกียรติประวัติเนี่ยที่งดงาม นอกจากเรียนเก่งแล้ว ในด้านการศึกนี่ท่านมีหัวใจเต็มร้อยเป็นนักรบแบบชนิดที่เรียกว่า ไม่ใช่ประเภทที่ ขี้คุยเอามันท่านเอาตัวแลกเข้าไปแลกเอาชีวิตเข้าแลก เอาชีวิตเข้าแลกเพื่อให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อประเทศเกิดคือประเทศไทยนี่
ครับ
นะผมอยากจะอยากจะเน้นย้ำตรงนี้หลายๆครั้ง ย้ำหลายๆครั้งเนี่ยเพื่อที่ให้ไอ้คนที่สบประมาทอาจารย์ป๋วยไอ้เจ๊กบฏ ยังมีชีวิตอยู่นะ ซึ่งเดี๋ยวผมจะได้พูดถึงในโอกาสต่อไป
ครับ
นะครับ อาจารย์ป๋วยกลับเมืองไทยนะ เมื่อปีเก้าสองพอดีผมเกิด พอดีผมเกิด โอ้บริษัทห้างร้างต่างๆเนี่ยนะจำนวนมากเนี่ยต้องการตัวอาจารย์ป๋วยไปเพราะรู้ว่า เกียรตินิยมของ อันดับหนึ่งของอันดับหนึ่งเนี่ยนะฮะ ในโรงเรียนเกี่ยวเรื่องเศรษฐศาสตร์อะไรอย่างนี้ใครเขาก็อยากจะให้ไปทำงานโดยเฉพาะบริษัท ต่างชาติเนี่ย เสนอเสนอเงินเดือนสูงๆให้ท่านท่านท่านก็ไม่เอา นะฮะ
ครับ
แต่ว่าอาจารย์ป๋วย มีความคิดอย่างนี้ต้องการที่จะรับราชการ รับราชการเนื่องจากถือว่าตนเองนอกจากจะเกิดที่เมืองไทยกินข้าวไทยแล้ว ยังได้รับทุนเล่าเรียนรัฐบาลไทยนั่นคือเงินของชาวนา ชาวเมืองไทยนะ
อืม
ท่านคิดและท่านพูดของท่านว่าได้รับเงินรัฐบาลซึ่งเป็นเงินของชาวนาชาวชาวเมืองไทยภาษาสมัยนั้นอย่างนี้
ครับ
เพราะฉะนั้นไอ้การที่ไปเรียนนอกเรียนอะไรต่ออะไรนี่ก็มีใจผูกพัน โดยตั้งเป้าว่าจะต้องกลับมาเนี่ย รับราชการ นะพัฒนาประเทศชาติเป็นช่องทางเดียวเนี่ย ที่จะทำได้แต่ถ้าไปทำให้เอกชนก็คือพัฒนาเนี่ยนะฐานะของตัวเอง ซึ่งต่างกันนะ
ครับ
ท่านมีหลักคิดเนี่ย พูดง่ายๆทุกๆลมหายใจเข้าออก คือชาติไทย
ครับ
นะฮะ
ครับ
ก็ได้รับตำแหน่งครั้งแรกเนี่ยนะในตำแหน่ง เศรษฐกรกรมบัญชีกลางกระทรวงประจำกระทรวงการคลัง เป็นจุดเริ่มต้นนะฮะท่านได้รับเงินเดือน หนึ่งพันหกร้อย บาทสภาพเศรษฐกิจของประเทศไทยหลังสงครามโลกครั้งที่สอง คุณเพียงดินหลับตาเห็นได้ว่าเละเทะขนาดไหนใช่ไหมฮะ
ครับ
และและท่านป๋วยนี่เข้ามาเนี่ย ในปี สองพันสี่ร้อยเก้าสิบห้า หลังจากนั้นสามปี ก็ได้รับแต่งตั้งให้เป็นผู้ช่วยฝ่ายวิชาการ ของปลัดกระทรวงการคลังและ